สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนบางคนในสายตาของคนทั่วไปแล้ว เสมือนว่าเป็นคนไร้อารมณ์ ซึ่งในจำนวนนั้นดูเหมือนจะมีคุณประสงค์ สุ่นศิริ รวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง
เอ่อเขามองผมอย่างนั้นก็ผมก็ไม่ไปตำหนิเขานะฮะ แต่ว่าผมรู้ตัวของผมเองว่า ไอ้การไร้อารมณ์หรือไม่ไร้อารมณ์เนี่ย มันอยู่ที่ ความรู้สึก สำหรับผมเอง ถ้าจะพูดกันตรงๆแล้ว ผมก็มีอารมณ์เหมือนกับมนุษย์ปุถุชนทั่วไป
การมีอารมณ์เหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไปของคุณประสงค์นั้น รวมถึงการชอบดนตรีและเสียงเพลงด้วย
ความจริงผมชอบ ฟังเพลงนะฮะ มาตั้งแต่เล็กๆ ครั้งแรกที่ผมชอบเนี่ย คือเพลง เอ่อซิมโฟนี ของไชคอฟสกี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่นึกว่าเด็กๆอย่างผมเนี่ย แต่บังเอิญผมไปชอบอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงชอบนะฮะ และโดยเฉพาะ ท่อนที่สอง ของ ไชคอฟสกี้เนี่ยนะฮะ ก็คือที่เขามาดัดแปลงเป็นเพลงม่านไทรย้อย นะครับ
เพลงนี้เองค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณประสงค์สนใจที่จะเล่นไวโอลิน และเมื่อเล่นเป็นก็เล่นแต่เพลงนี้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน
และผมก็สีเพลงนี้มาตลอดเลย จนกระทั่งชำนาญนะฮะ ชำนาญ โรงเรียนเขาก็เอาออกไป พูดง่ายๆคือว่าเวลามีงาน งานของโรงเรียนเขาก็เอามาให้สีให้ฟัง ก็ได้รางวัลมานะฮะ ไอ้นั่นเป็นเรื่องเด็กๆอ่ะ และหลังจากนั้นผมก็ทิ้งมา ถ้ากลับไปสีอีกผมก็คิดว่าผมกำลังคิดนะ ตอนนี้ว่างๆนี่ผมไปหาไวโอลินมาสักตัวนะ มานั่งสีอยู่ที่บ้าน กำลังคิดอยู่นะฮะ
ถึงแม้จะไม่ได้หยิบจับเครื่องดนตรีชิ้นโปรดมานาน แต่คุณประสงค์ก็ไม่เคยทิ้งเสียงดนตรี
ผมฟังเพลงทุกวันนะ แล้วก็บางวันเนี่ย ผมก็เรียนคุณรุ่งตรงๆเลย ผมเอาเพลงของพวก คาราวาน <laughs> พวก เอ่อ คนรุ่นใหม่อ่ะ เพราะผมต้องการอยากจะฟังเพลงของเขา แล้วก็เพื่อที่จะดูว่าตัวเราเนี่ย เราคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ทำไมเขาถึง ประดิษฐ์เนื้อประดิษฐ์ทำนองหรือว่า คำเนี่ยออกมาเนี่ย เพราะมันสะท้อนอะไรให้เห็นหลายอย่างระหว่างวัยกับระหว่างเหตุการณ์นะฮะ
เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่เพลงโปรดของคุณประสงค์ สุ่นศิริจะเป็นเพลงเพื่อชีวิต
เพลงที่ ผมชอบนะฮะ แล้วก็ เอ่อเป็นเพลงที่รู้สึกว่าในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย ผม ไม่มีอะไรจะทำนอกจากว่า นั่งฟังเพลง เป็นสถานการณ์ในห้วงที่รสช.ยึดอำนาจนะครับ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมนี่ไม่รู้จะไปยังไง แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เสียงเพลงอันนั้นทำให้ผมมีกำลังใจ เพลงนั้นก็คือเพลงดอกไม้ของคุณ จิรนันท์ พิตรปรีชาเนี่ยนะฮะ ที่ขึ้นต้นว่า ดอกไม้ดอกไม้จะบานบริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะใฝ่ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา
เรียนรู้ต่อสู้มายาก้าวไปข้างหน้าเข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตนฝ่าความสับสนเพื่อผลประชา
และนั่นก็ไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตเพียงเพลงเดียวนะคะ ที่อยู่ในหัวใจของคุณประสงค์
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะฮะ ที่ชอบเนี่ย ก็เป็น ผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ตอนนั้นเขมรมันเพิ่งเสร็จ สงครามใหม่ๆแล้วก็มีโรงเรียน ที่เราทางรัฐบาลเราไปบำรุงอุดหนุนนะฮะให้เงินช่วยเหลือและสร้างขึ้นมา ผมก็เป็นคนไปมอบในนามรัฐบาลไทย ผมก็นั่งมองอยู่มองบ้านมองเมืองมองผู้คนของเขามองสิ่งสลักหักคลั่งต่างๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มนุษย์นี่ สภาพอยู่ใกล้เคียงกันแต่ทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนั้น ก่อนที่ผมจะกลับเข้าเขตไทยนั้นนะเพลงนี้มันอยู่ในหัวก้องอยู่ในหูผม คือเพลงคำมั่นสัญญานะฮะ ที่บอกว่า ก่อนจากกันขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
คุณประสงค์เป็นคนหนึ่งที่มีเพลงโปรดมากมายหลายเพลงทีเดียวนะคะ และความชอบขึ้นกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อมในขณะนั้นๆ มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งค่ะ ที่เป็นเพลงโปรดยามค่ำคืนของคุณประสงค์
ในชีวิตของผมนี่ไปอยู่ป่าอยู่เขา อยู่ในหลายที่ทั้งในบ้านเรากับนอกบ้านเรานะครับ แล้วพระจันทร์ที่ส่องขึ้นในเวลากลางคืนนะครับ ผมรับราชการแล้ว แต่เพลงที่คุณอัศนี พลจันทร์แต่ง ก็คือเพลงเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า มันทำให้ชีวิตผมเนี่ยมันมีทั้งความสุขความเศร้ามันปนกันไปหมดนะฮะ เป็นเพลงที่ทำให้หัวใจของผมมันค่อนข้างจะอ่อนไหว เพราะฉะนั้นผมก็รู้ตัวของตัวเองว่า มนุษย์ปุถุชนเนี่ย มัน ไม่ใช่ว่าจะใจคอหยาบช้าหรือว่า หินหรือว่ากระด้างนะฮะ
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว
คุณประสงค์บอกด้วยนะคะว่ามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เหมือนกับชีวิตของตัวเอง นั่นคือเพลงรักที่อยากลืม
คือมันชอบยังไงก็ไม่รู้ มันอาจจะเหมือนชีวิตผมก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วย เนื้อที่ว่า ปลิดปลิวเคว้งคว้าง ชีวิตฉันดั่งใบไม้ที่หลุดลอยใช่ไหมฮะ มัน ผมเห็นภาพใบไม้ที่มันหลุดลอยแล้วผมก็ดูชีวิตของผมที่ผ่านกันมาตลอดมา พบคนทั้งคนชอบคนรัก และคนที่ผมรักแต่ว่าชีวิตของเราทำไมมันถึงปลิดปลิวเคว้งคว้าง เหมือนดั่งใบไม้ที่หลุดลอยเนี่ยนะฮะ
ทั้งคุณประสงค์ สุ่นศิริและดิฉันคงต้องลาคุณผู้ฟังด้วยเพลงรักที่อยากลืมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ปลิดปลิวเคว้งคว้างชีวิตฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร อาบรัก ที่ผิดหวังในตัวเธอ ร้องทุกข์ กับผืนทรายที่เผลอใจ ไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเหม่อเพราะรักเธอเพียงข้างเดียว หยาดฝน พรางฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียว เกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ร้างราลืมรักลง หยาดฝน พรางฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียวเกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยานข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ ร้างราลืมรักลง จงช่วยทำให้ใจข้าได้ร้างราลืมรักลง